พี่เมย์ผมขอเล่นบ้างสิ
ไม่ได้แต่ตัดพี่เล่นอยู่
ได้ เดี๋ยวผมฟ้องแม่แน่
เฮ้ยอะไรเนี่ยไปฟ้องแม่เรื่องอะไร
แม่อยู่ตรงนี้เอง แม่ครับ พี่เมย์แย่งผมเล่นของเล่น แล้วก็รังแกผมด้วยครับ
หืม เมย์ไม่เป็นไรนะเตตัสเดี๋ยวแม่จัดการให้
พี่เมย์อยู่ตรงนั้นครับ
เมย์แกล้งน้องอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะคะแม่คือหนูก็เล่น
ผมเล่นอยู่แล้วพี่เมย์เขาก็มาแย่งครับ
นั่นไงไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ อย่าให้แม่รู้นะว่ารังแกน้องอีก
แด่สมน้ำหน้า
ไปเตตัส
เฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็โดนบ่นเฉยเลย
ว้าว สไลเดอร์น่าเล่นจัง
หูยกล้าเล่นไหมเนี่ย
พี่ซีนผมขอเล่นก่อนนะ
ไม่ได้แต่ตัดพี่มาก่อน
ได้ เดี๋ยวฟ้องแม่แน่ แม่ครับ แม่อยู่ไหน
เอ้า อะไรเนี่ย อู้สนุกจังเลย
แม่บอกแล้วใช่ไหมเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องทำไมทำแบบนี้ล่ะซิน
ครับแม่
สวนน้ำฮาร์เบอร์ไอแลนด์มีเครื่องเล่นตั้งเยอะแยะยังจะมาแย่งเครื่องเล่นกันอีกไปเตตัส
สุกัสเอาขนมมานี่นะ
พี่เตต้าขนมของหนูนะ
ทำไมอ่ะ ก็พี่อยากกินนี่ เดี๋ยวพี่ฟ้องแม่แน่
พี่เตต้าใจร้าย
เห็นไหมคะแม่ว่าเตตัสเนี่ยชอบโกหก
เตตัสโกหกแม่เหรอมานี่เลย
แม่ ขอโทษครับ
ไม่ต้องมาขอโทษเลยนิสัยแบบนี้ต้องโดนทำโทษ
ทีหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับแม่
เฮ้ยเตตัสหาเรื่องจริงๆเลย
จะสอบแล้วเด็กหญิงสุกัสหายไปไหนเนี่ย
เด็กหญิงสุกัสไปเข้าห้องน้ำค่ะครู
หนูมาแล้วค่ะ เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าติดกับดัก
เฮ้ยซีนนี่แกล้งเพื่อนอีกแล้วนะ
นักเรียนพร้อมแล้วเริ่มสอบได้
สามบวกสามเท่ากับหก
โหของเราก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยสองบวกแปดเฮ้ยสิบแน่เลย
ทำไมข้อสอบมันยากขนาดนี้เนี่ย โอ้ยทำไม่เป็นเลย สุกัสสุกัสช่วยหน่อย ตอบอะไรอ่ะ โอเค โอเค ขอบใจมากนะ
เด็กหญิงสุกัสผ่านถูกต้อง เด็กหญิงเมย์ผ่านถูกต้อง เด็กชายซิน
ผ่านถูกต้อง
ไม่ผ่านเธอว่าอะไรของเธอเนี่ยนี่มันวิชาคณิตศาสตร์นะไม่ใช่ศิลปะ
เฮ้ย โดนทำโทษอีกแล้วเราพอได้ยังครับครู
ยังอีกสิบนาที
อุ้ยอีกสิบนาทีเลยเหรอ ไม่ไหวแล้วขาแข็งหมดแล้ว
คุณแม่หนูอยากได้ของเล่นซื้อให้หนูหน่อย
ซูกัสหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะโบราณเขาบอกว่าถ้าตีพ่อตีแม่เนี่ยจะกลายเป็นเปรตนะ
เป็นเป็ดที่ว่ายน้ำได้เหรอคะ
ซูกัสคอยดูเถอะถ้าพี่พูดแล้วยังไม่เชื่อเนี่ยก็ตามใจ
พี่เมย์พูดอะไรตลกแม่หนูอยากได้
โอ๊ยสุกัสแม่เจ็บแม่ไปแล้ว
คุณแม่จะไปไหนซื้อให้หนูก่อน
เราไปกินชาบูดีกว่าแม่ร้านนั้นอร่อยมาก
เฮ้ยแม่แม่ดูนั่นดิเฮ้ยเปรตหรือเปล่าแม่
เฮ้ยเมย์เมย์ตัวใหญ่มากเลยเมย์ทำไงเนี่ยไปเลยเร็ว
เฮ้ยตามมาอย่าตามมาตามฉันทำไมเนี่ยไปทางอื่นเลยนะ
วิ่งเร็วหน่อยเมย์เร็วเมย์
คุณแม่หนูเหนื่อยไม่ไหวแล้วค่ะ
แม่ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อ๋อนึกออกแล้วค่ะนี่เลยหนูมีไฟฉายย่อส่วนคราวเนี้ยแกเสร็จฉันละ
เหยียบมันเลยลูกจัดการมันเลย
อย่าพี่เมย์อย่าเหยียบหนูอย่าเหยียบหนูอย่าค่ะอย่า
เฮ้ยซูกัสเป็นอะไรอะลูก ลุกขึ้นมาก่อน
หนูฝันว่าหนูเป็นเปรตค่ะ
รอบเนี้ยแค่ฝันนะ ถ้ารอบหน้าเนี่ยเลิกตีแม่ระวังจะเป็นเปรตจริงๆนะซูกัส
หนูไม่ทำแล้วค่ะ หนูขอโทษ
คิดได้ก็ดีแล้วไม่เป็นไรนะซูกัส
ไปพี่ซีนเราขึ้นไปเล่นข้างบนกัน
ไปดิไปไปไป
พี่เมย์เราไปกันค่ะ
ไม่เอาพี่ซีนกลัวไม่เอาไม่เอา
โอ้กลัวอะไรแค่นี้เองไปลงไป
เฮ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เมย์ตรงนี้แม่สูงหนูกลัว หนูไม่เล่นได้ไหม
อะไรกันแค่นี้ก็กลัวแล้วเหรอซูกัส
หนูกลัวค่ะพี่เมย์
กลัวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่พาไปเล่นเครื่องอื่น เครื่องนี้น่าจะเหมาะกับซูกัสสุดแล้ว ไปเลยสไลด์ลงไปเลยวู้
สนุกมากเลยค่ะพี่เมย์
สวนน้ำ Harbor Island The Mall Light Store บางกะปิ สวนน้ำที่วัยรุ่นและเพื่อนๆเข้ามาเล่นกันได้เองโดยที่ไม่ต้องมีเด็กๆมาด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะลูกค้า เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวฉันให้พนักงานไปส่งของให้เลยนะคะ
แม่คะ
ค่ะค่ะค่ะเออเออสักครู่นะคะคุณลูกค้า
หนูว่าสวยไหมคะ
ไม่เห็นจะสวยเลย หนูไม่เห็นหรอว่าแม่คุยงานอยู่ ไปเลยอย่ามายุ่งกับแม่ตอนนี้ลูกค้าค่ะ
ฮัลโหล
อ๋อโอเคค่ะ
ซูกัสถืออะไรมา ขอดูหน่อยสิ โห ซูกัสวาดรูปสวยจังเลยอ่ะ งั้นซูกัสมาวาดรูปกับพี่ไหม
ค่ะพี่เมย์
แมวตัวเนี้ยชื่ออะไรอ่ะซูกัส
ชื่อซูซี่ค่ะ
ซูซี่น่ารักแล้ว มาเดี๋ยวพี่ช่วยระบายตรงนี้อีกหน่อยนะ
นักเรียนทุกคนปิดเทอมแล้วเจอกันอีกทีเปิดเทอมเลย
เย้
โอ้ยจะได้เล่นเกมแล้วเล่นเกมเล่นเกม
จะดูซีรีส์ทั้งวันเลย
มามาเพื่อนเข้าเกมเลยเร็วรีบกดรีบกด
ซีนเล่นเกมตั้งแต่เช้าแล้วเลิกได้แล้ว
โอ้แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอวะอ่อนว่ะทางขวาทางขวาเร็วเร็วเร็ว
ยังอีกยังไม่หยุดเล่นเกมอีกเอามานี่เลยถ้าว่างมากก็ช่วยแม่ทำงานบ้านนะ
เฮ้ยแม่เอาไปไหนเนี่ยโอ้ยแม่อะไรเนี่ย
รดน้ำต้นไม้สดชื่นจังเลยซูกัสจะไปไหนเนี่ย
ปิดเทอมแล้วหนูจะออกไปเล่นกับเพื่อนค่ะ
จะออกไปเล่นกับเพื่อนนอกบ้านได้ยังไง ยังเด็กอยู่เลย ไปเข้าบ้าน
อยากไปอ่ะ
ปิดเทอมวันแรกเดี๋ยวจะนอนสักตีสองเลยดูซีรีส์ต่อดีกว่า
เมย์นี่มันสามทุ่มแล้วนะ ยังไม่นอนอีก
แต่นี่มันปิดเทอมแล้วนะคะแม่
ปิดเทอมก็นอนดึกไม่ได้ ไปเลยไปอาบน้ำนอน
โหแม่เซ็งอะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆปิดเทอมกันหรือยังคะ ปิดเทอมแล้วทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เมย์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หุยอันนี้น่ากินจัง
อย่าแย่งสิ อันนี้เมย์จองแล้วนะ
แม่ซื้อมาตั้งเยอะแยะแย่งกันทำไม
จริงด้วยงั้นเมย์เอาอันนี้ก็ได้
งั้นซินเอาอันนี้นะ
หิวอ่ะ อยากกินจังเลย
แม่ดูเด็กคนนั้นสิ
หนู มากินด้วยกันสิ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปเร็วเข้าไปข้างใน
อันนี้ก็อร่อยนะ ลองกินดูสิ วันนี้จะ เอามานี่เลยนะ ขนมเนี้ยมันไม่อร่อยหรอก นี่แน่นี่แน่กินไม่ได้แหละ ทิ้งไปเลย
ของหนูนะ
ก็นั่นแหละ มันสกปรกแล้ว มันกินไม่ได้แล้ว
เอาอันใหม่นะ อยากได้อันไหนเลือกเอาเลย
เดี๋ยวหนูกินไม่ได้นะ
เฮ้ยเธอมาทำอะไรลูกฉันเนี่ย
เอ้ย ไม่ใช่นะคะ คุณดูนี่สิ
เฮ้ยแก
เฮ้ย ไม่อยู่แล้วหนีก่อนดีกว่าเรา
ไปซะแล้ว ฉันจัดการเองค่ะ
โอ้ย
อยู่นี่นี่เอง เอาเงินฉันคืนมานะ